โดนสเปรย์ยีผมผมขาดหลุดร่วงอย่างเงี้ยค่ะคือต้องดูแลค่ะ ค่ะหมิวนะคะรัญชิดาศรีชนะค่ะตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะแล้วก็ทำงานเปิดร้านเป็นร้านขายอาหารน้องหมาค่ะเป็น dog cafe แต่แบบสอนน้องหมาสอนได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> แล้วแต่ค่ะ หนูก็เป็นคนที่ทำความร้อนกับผมบ่อยม้วนผมไดผมทำสีด้วยค่ะโดนสเปรย์ยีผมผมขาดหลุดร่วงอย่างเงี้ยค่ะปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะคือต้องดูแลคือผมเราสุขภาพมันไม่ได้ดีมากอะค่ะการที่เราจะม้วนหรือการที่เราจะเซตอะไรก็จะแบบค่อนข้างยากต่อช่างหน่อยอาจจะลำบากตัวนี้นะคะหมูก็ได้ศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆว่าเราควรใช้อะไรพอเรารู้สึกว่าผมเรามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วอยากจะหาอะไรลองแก้ปัญหาของเราค่ะพอเรารู้ว่าการแก้ปัญหาที่ดีก็คือการที่เรารักษาจากบำรุงจากรากผมโดยตรงหนูก็เลยได้มาเจอตัวดร.ป๊อปปี้เนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆก็คือเหมือนไม่มีเคมีเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นเซรั่มบำรุงที่ใช้บำรุงโคนผมค่ะให้รากเราผมเราแข็งแรงหลังจากที่ใช้มานะคะก็จะเห็นได้ว่าจะมีลูกผมขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าผมมีน้ำหนักมี volume ค่ะทำให้การเซตทรงนี่คือสวยมากยิ่งขึ้นค่ะเห็นไหมคะ <laughs> ตัวนี้คือเป็นตัวที่ดีท็อกล้างสารพิษที่มีในผมของเราให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่รู้สึกว่าดีควบคู่เลยคือตัวนี้ค่ะที่เป็นเซรั่มหยดเนื้อคือจะเป็นเนื้อที่เบามากเลยนะคะแล้วสามารถหยดแซมตาม รากผมตัวนี้จะเป็นตัวที่บำรุงรากผมโดยตรงเลยค่ะทำให้สุขภาพผมเราดีมากๆเลยค่ะ confirm ใครนะคะที่อยากจะบำรุงเส้นผมแล้วก็อยากมีสุขภาพผมที่แข็งแรงนะคะมิวแนะนำเลยค่ะของดร.ป๊อปปี้ค่ะรับรองใช้แล้วสุขภาพผมสวยมี volume รับรองจะรักผมมากยิ่งขึ้นค่ะ